บลิ้งค์ฟิลิปปินส์เป็นตัวแทนหมู่บ้านจัดฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าอย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าคอนเสิร์ตคราวนี้ค่ะ เห็นว่าเขาไม่อนุญาตให้เอาแบนเนอร์ไปชูป้ายฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าด้านในด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าทุกครั้งมันก็จะเอาเข้าไปได้นะ แต่คราวนี้ค่ะเขาไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรค่ะบลิ้งค์เนี่ยก็เลยจัดให้เป็นทะเลแสงสีเหลืองนะคะ สีที่เธอชอบค่ะ ก็โชว์นะเต็มฮอค่ะจากมือถือกันไปเลยนะคะ น้องลิซ่าคือมี react แบบว่าประทับใจมากๆ แล้วก็ระหว่างที่โพสท่าถ่ายรูปกับเค้กก้อนโต ฉลองวันเกิดของเธออยู่นั้นนะคะ ก็เรียกว่ามีตากล้องส่วนตัวค่ะ แบบกิตติมศักดิ์นะคะ ทั้งเจนนี่โรเซ่แล้วก็พี่ซูค่ะ ต่างทุ่มเทให้กับน้องมากๆ แถมพอหลังจบคอนเสิร์ตสาวๆแบ็คพิงค์รวมตัวอวยพร ฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าแบบ real time กันเลยทีเดียวนะคะ เจ้าแชงค่ะก็บอกว่า Happy ลลิสา Day ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะก็มาเป็นคลิปนะพร้อมกับน้องแมว แถมตอนที่ร้องเพลง Stay ค่ะ ตอนในคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังส่งเสียงนะ บอกว่า Happy Birthday ลลิสาอีกด้วย จนเห็นน้องลิซ่าค่ะหันไปยิ้มแก้มแทบปริกันเลยทีเดียวนะคะ พี่บี้คือเอ็นดูน้องลิซ่ามากๆค่ะ ส่วนทางด้านพี่จีซูก็เรียกลิซ่าค่ะว่าเป็นลูกเจี๊ยบ I love you อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านบลิ้งค์ฟิลิปปินส์ที่ด้านนอกค่ะ เห็นว่าตอนแรกเนี่ยจะมีการบินโดรนให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตเนาะ ก็สุดท้ายค่ะ ในเมื่อโดรนบินไม่ได้ก็จัดเป็นเครื่องบินนะ บินแบบนี้แทนกันเลยทีเดียวนะคะ จากภาพที่เห็นก็คือน้องลิซ่ามีความสุขมากๆค่ะ ก็ฉลองวันเกิดครบรอบอายุ 26 ปีเต็มของเธอนั่นเอง ส่วนทางด้านทีมงานก็ค่อยๆทยอยเอาภาพมาลงนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าเธอนั้นมีความสุขมากๆค่ะ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาชวนบลิ้งนะคะ มาร่วมกันอวยพรฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่า ส่วนตัวก็ขอให้น้องลิซ่าค่ะเธอมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นไอ้เต้าที่น่ารักสดใสของบลิ้งแบบนี้ตลอดไปเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมแอดก็อัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาฝาก แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า